ที่สถานที่ความสวยงาม
เอ่อท่านท่าน ท่านใช้เวลาเกือบสิบนาทีแล้วนะครับมันจะออกไปทางอภิปรายแล้วขออนุญาตให้เป็นคำถามนะครับ
ครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานสักนิดนึงครับคือระเบียบข้อบังคับเนี่ยนะครับกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยไม่ได้ระบุระยะเวลานะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็รู้ข้อบังคับดีท่านประธานเดี๋ยวผมกำลังจะถามครับ
ครับ
ท่านประธานก้องข้อเก้าด้วยนะครับอย่าทำตัวเอียงครับท่านทำตัวให้มันตรงนะครับผมเพิ่งจะถามสิบนาทีเองท่านมาเบรกผม ท่านมีอะไรกับผมครับท่านประธานครับ คือผมอยากจะเรียนถามนะครับ
ขออนุญาตครับ ท่านมีอะไรกับผมไหมเหรอครับ ไม่มีครับ เข้าสู่ หนึ่งจุดสองจุดสาม นะครับกระทู้ถามเรื่องติดตามความคืบหน้าการจัดระเบียบสายไฟฟ้าสายสื่อสารและการบริหารจัดการไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึงทั่วทั้งประเทศครับของท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ถามท่านนายกรัฐมนตรีเป็นกระทู้ถามที่เลื่อนมานะครับจากครั้งที่สิบแปดวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดครับ ต่อไปนะครับด้วยน้องสำนักเลขานายกรัฐมนตรีได้มีหนังสือแจ้งว่ากระทู้ถามเรื่องนี้นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านอนุทินชาญวีรกุลเป็นผู้ตอบครับและท่านรัฐมนตรีได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านทรงศักดิ์ทองศรีเป็นผู้ตอบกระทู้ถามแทนครับท่านรัฐมนตรีพร้อมประจำที่แล้วนะครับขอเชิญท่านอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรครับกับผม นายอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขตสี่อำเภอบ้านโป่งพรรค รวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับผมได้ทำกระทู้ กราบเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรี เรื่องติดตามความคืบหน้าการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารและการบริหารจัดการไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึงทั้งประเทศในครั้งนี้เนื่องจากเป็น ญัตติที่มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ ได้ศึกษาเรื่องดังกล่าวตั้งแต่ สมัยประชุมนะครับก็คือสมัยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบห้า ก็คือสมัยที่แล้วนะครับได้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญ แล้วก็มีการศึกษาเรื่องดังกล่าวแล้วก็ได้มีการส่ง ผล ในการศึกษาเนี่ยนะครับอย่างชัดเจนไปยังรัฐบาล เมื่อผมกลับมาเป็นสสอีกครั้งเนี่ยนะครับก็เลยขออนุญาตได้มา กราบเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีว่ารัฐบาลได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วเพราะว่า ในการยื่นญัตติครั้งที่แล้วเนี่ยผมเองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เห็นความสำคัญในเรื่องของการจัดระเบียบสายสื่อสารนะครับเราก็ได้ นำญัตติดังกล่าวเข้าไปสู่สภาในสมัยชุดที่ยี่สิบห้าแล้วก็ได้ประสานกับทางวิปรัฐบาลในสมัยนั้นเพื่อขอความเห็นชอบได้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านอดีตประธานวิปรัฐบาลในสมัยนั้นนะครับก็คือท่านวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับซึ่งท่านก็เห็นความสำคัญเช่นเดียวกันว่าปัญหาเรื่องสายสื่อสารที่มันยุ่งเหยิงเนี่ย มันเป็นปัญหาของประเทศจริงๆ ซึ่งมันเป็นหน้าตาของประเทศ ท่านประธานก็คงจะเห็นว่าเวลานักท่องเที่ยว หรือแขกต่างประเทศมาที่เมืองไทยเนี่ยก็มักจะถ่ายรูปสายสื่อสารที่มันเกาะเกี่ยวอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยนะครับไปโพสต์จนเป็นข่าวไปทั่วโลกเป็น Unseen Thailand บ้างเป็น Incredible Thailand บ้างนะครับซึ่งมันก็ส่งต่อภาพลักษณ์ของประเทศผมเมื่อได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ได้นำเรื่องดังกล่าวมาทำเป็นญัตติเพื่อตั้งกรรมาธิการวิสามัญอย่างที่เรียนครับด้วยความสำคัญของปัญหาดังกล่าวทำให้ สภาผู้แทนราษฎรในสมัยนั้นเนี่ยได้มี มติในการตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาศึกษา ในครั้งนี้ก็เลยเรียนถามท่านนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งท่านนายกติดภารกิจก็ได้มอบหมายท่านรัฐมนตรีนะครับทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยมาตอบนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างยิ่งครับที่ท่านรัฐมนตรีเห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนแล้วก็เห็นความสำคัญของสภาผู้แทนราษฎรท่านก็มีภารกิจเยอะท่านก็สละเวลามาตอบกระทู้นี้ซึ่งเป็นปัญหาระดับประเทศนะครับก็เลยจะได้รอฟังท่านรัฐมนตรีตอบครับอยากจะเรียนท่านประธาน ถึงวัตถุประสงค์ในการทำกระทู้ครั้งนี้เนี่ยนะครับว่า อยากจะได้เรียนถามครับว่าความคืบหน้าในการดำเนินการตามผลการศึกษาของกรรมาธิการวิสามัญในสมัยที่แล้วเนี่ยดำเนินการไปถึงไหนเพราะว่า มีการศึกษา การดำเนินการแก้ไขปัญหาเรื่องสายสื่อสารที่มันยุ่งเหยิงอยู่บนเสาไฟฟ้า จริงๆแล้วความยุ่งเหยิงที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากสายไฟฟ้า แต่เกิดจากสายสื่อสารที่มันไปเกาะเกี่ยวอยู่บนเสาไฟฟ้าพี่น้องประชาชนก็ไม่ค่อยทราบนะครับอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนที่ได้ติดตามการอภิปรายในครั้งนี้นะครับอยากจะเรียนว่าสายที่มันยุ่งเหยิงอยู่เนี่ยบนเสาไฟฟ้าเนี่ยไม่ใช่สายไฟนะครับแต่เป็นสายสื่อสารนะครับอันนี้คือภาพที่เขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมได้ลงพื้นที่กับนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งในสมัยนั้นนะครับเราก็ได้ไปทำโครงการนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส ในสมัยนั้นเนี่ยผมก็ทำกระทู้เนี่ยครับให้รัฐมนตรีเนี่ยไปทำบ้านโป่งโมเดลครับไปเร็วไปนิดนึงครับไฟโสดกลับไปรูปเมื่อกี้ก่อนฮะรูปที่มีเนี่ยครับก็ไปลงพื้นที่เมื่อปีหกสามท่านประธานกับท่านรัฐมนตรีเห็นเนี่ยนะครับและเพื่อนสมาชิกเห็นเนี่ยก็คือการลงพื้นที่ก็ไปจัดระเบียบครับจัดระเบียบตอนแรกเนี่ยเราใช้วิธีการเอาสายตายสายตายคือสายสื่อสารที่ไม่ใช้แล้วเนี่ย มีการศึกษาครับว่าตอนนี้สายที่มันยุ่งเหยิงบุญอยู่บนเสาไฟฟ้าเนี่ยมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสายตายคือสายตายคือสายเคเบิลหรือสายสื่อสารที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันไม่ได้ใช้งานแล้วแต่ยังเกาะเกี่ยวอยู่ ก็ไปทำการรื้อถอนออกนะครับตั้งแต่หอนาฬิกาเทศบาลเมืองบ้านโป่งไปถึงสี่แยกไฟแดงบ้านโป่งนะครับแล้วก็ จากหอนาฬิกาไปถึงวงเวียนช้างแล้วก็หอนาฬิกาไปยัง หน้าวัดดอนตูมแล้วก็หอนาฬิกาไปเทศบาลโทษทีครับไปหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านโป่งนะครับสี่สายทางนะครับ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับก็ทำการ แก้ปัญหาเบื้องต้นด้วยการจัดระเบียบการจัดระเบียบก็คือการนำสายไตออกแล้วก็ไปผูกรัด มัดให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับหลังจากนั้นผมก็ได้ทำ กระทู้นะครับมาให้ท่านรัฐมนตรีในสมัยนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีพุทธิพงษ์ปุณกันรัฐมนตรี ดี เอส ในสมัยนั้นเนี่ยมาทำโครงการบ้านโป่งโมเดลภาพต่อมาฮะ ท่านรัฐมนตรีก็ท่านก็ มีวิสัยทัศน์นะครับท่านก็มาทำโครงการให้นะครับโดยงบประมาณ สี่สิบแปด ล้านบาท สี่จุดแปด กิโลเมตรโดยการนำสายสื่อสารเนี่ยลงใต้ดิน ท่านประธานครับ สายสื่อสารปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันมีทั้งของที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ก็คือ เอ็น ที ในปัจจุบัน เอ็น ที ในปัจจุบันเนี่ยก็อยากจะเรียนท่านประธานแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเกิดจากการควบรวม ของ ที โอ ที คือองค์การโทรศัพท์ กับ แคท หรือการสื่อสารแห่งประเทศไทย วันนี้เนี่ยมันมารวมกันควบรวมกันเป็น เอ็น ที ก็คือบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ เอ็น ที เนี่ยก็ดำเนินโครงการโดยการเจาะนะครับสาย ท่อรอดเนี่ยใต้พื้นที่ของเทศบาลเมืองบ้านโป่งทั้งสี่สายทางอย่างที่ได้นำกลับเรียนท่านรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไปแล้วเนี่ยนะครับ สี่จุดแปด กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นโครงการนำสายสื่อสารลงใต้ดินไม่ใช่สายไฟนะครับ ต้องเรียนกับท่านประธานแล้วก็พี่น้องประชาชนว่าอันนี้เป็นโครงการนะครับคือการนำสายสื่อสารลงใต้ดินภาพต่อไปครับ ผมเองเนี่ยนะครับเป็นผู้เสนอโครงการนะครับตอนนั้นเนี่ยวิกฤตโควิดก็ ไปทำพิธีเปิดโครงการมีผู้ว่าการจังหวัดในสมัยนั้นนะครับก็มาทำโครงการนะครับก็เปิดมีรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่โทรคมนาคมแห่งชาติก็ลงพื้นที่ด้วยมีรองผู้ว่าการจังหวัดมีนายกเทศมนตรีเมืองบ้านโป่งนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นการเปิดโครงการแล้วก็หลังจากนั้นใช้เวลาสองปีเจาะร้อย ท่อ นะครับสายสื่อสารปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยท่อเนี่ยเสร็จแล้ว แต่ปัจจุบันนี้เนี่ย โอเปอเรเตอร์เอกชนยังไม่ยอมเอาลงเพราะว่าติดเรื่องงบประมาณ นะครับอันนี้เนี่ยเป็นปัญหาระดับประเทศทำไมต้องใช้คำว่าบ้านโป่งโมเดลฮะท่านประธานที่ต้องใช้คำว่าบ้านโป่งโมเดลเพราะว่ามันยังไม่เคยทำที่อื่นสำเร็จ แต่จะทำให้ที่บ้านโป่งเนี่ยสำเร็จที่อื่นเขาทำสำเร็จเนี่ยเขาทำสำเร็จยังไงรู้ไหมครับเขาทำสำเร็จคือเขาเอาสายไฟฟ้า ลงใต้ดิน การเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรใช้งบประมาณแปดสิบล้านบาท แปดสิบล้านบาทเกิดจากค่าสายสี่สิบล้านเกิดจากค่าก่อสร้างใต้ดินสี่สิบล้านหนึ่งกิโลเมตรที่ทุกวันนี้เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำเนี่ยใช้งบประมาณหนึ่งกิโลเมตรแปดสิบล้านบาท แต่การนำสายสื่อสารลงใต้ดินเนี่ย ใช้หนึ่งกิโลเมตรสิบล้านบาท เจาะท่อร้อยสายสิบล้านบาทนะครับอยากจะเรียนกับท่านประธานว่ามันแตกต่างกันเยอะมากเลยแปดสิบล้าน กับสิบล้านถ้าเราเอาสายไฟฟ้าลง พอสายไฟฟ้าลงปุ๊บมันก็ต้องไปล้มเสาพอล้มเสาปุ๊บ สายสื่อสารไม่มีที่เกาะแล้ว พอไม่มีที่เกาะก็โดนบังคับ เอาไปลงใต้ดินตามกับสายไฟสายเพราะสายสื่อสารมันไม่มีเสาไฟฟ้าเกาะเพราะโดนบังคับเขาเรียกว่าสภาพบังคับเพราะว่าโดนการไฟฟ้าเนี่ยล้มเสา แต่ทีนี้หนึ่งกิโลเมตรเนี่ยใช้งบประมาณแปดสิบล้านบาททำไมมันเป็นบ้านโป่งโมเดลฮะเพราะผมเนี่ยเป็นคนเสนอโมเดลนี้เองว่าไอ้ที่มันมีปัญหาเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหาจากสายไฟฟ้า แต่มันเป็นปัญหาจากสายสื่อสาร เราไม่ต้องไปยุ่งกับสายไฟฟ้า นะครับเราให้สายไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมแต่เราเอาไอ้ที่มันยุ่งเหยิงคือสายสื่อสารเนี่ยลงใต้ดิน ท่านประธานเห็นไหมจากแปดสิบล้านบาทเหลืออยู่แค่สิบล้านบาทต่อกิโลเมตร ประหยัดงบประมาณให้กับประเทศชาติไปมหาศาลท่านรู้ไหมครับโครงการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ย ทำโครงการสี่เมืองใหญ่ นะครับก็คือเชียงใหม่โคราชหาดใหญ่แล้วก็พัทยา งบประมาณหมื่นกว่าล้านบาท ใช้ระยะเวลาดำเนินโครงการห้าปีครับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าถึงสองพันห้าร้อยสิบสี่ ห้าปี ห้าปีนี้เนี่ยเราใช้งบประมาณหมื่นกว่าล้าน นะครับเอาสายไฟฟ้าลงไปใต้ดินได้ นะครับไม่กี่ร้อยกิโลเมตรเองครับ เขามีการศึกษาครับว่าสายไฟฟ้า นะครับที่เมืองไทยเนี่ยสามารถทันรอบโลกได้ แปดรอบ กว่าจะเอาลงหมดเนี่ยนะครับท่านประธาน นะครับต้องใช้ระยะเวลาแปดร้อยปี ถ้าเราเอาสายไฟฟ้าลง เพื่อที่จะเอาสายสายสื่อสารที่มันยุ่งเหยิงลงเนี่ยผมเลยเสนอไอเดียครับ เพราะเป็นเจ้าของญัตติ แล้วก็เป็นประธานอนุกรรมการศึกษาเรื่องนี้แล้วก็เป็นรองประธานกรรมการในสมัยนั้นเนี่ยเสนอไอเดียว่าเอาเฉพาะสายสื่อสารลงฝากท่านรัฐมนตรีลองพิจารณาดูครับว่ามันประหยัดงบประมาณไปได้มากทำไมมันต้องเป็นบ้านโป่งโมเดลเพราะที่อื่นเขาเอาสายไฟฟ้าลงแต่บ้านโป่งโมเดลเนี่ยเอาสายสื่อสารลงอย่างเดียวสายไฟฟ้าไม่ต้องแตะครับ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยผมไปตรวจราชการครับที่หาดใหญ่ ชาวบ้านร้องเรียนครับพอล้มเสาไฟฟ้าปุ๊บเอาสายไฟฟ้าลงใต้ดินเอาสายสื่อสารลงใต้ดินกลางคืนมืดทั้งเมือง สายถนนที่ โดนล้มเสาเพราะไม่มีไฟกลางคืนไฟกลางคืนไม่มีเสาเกาะเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ต้องไปตั้งงบประมาณมาตั้งเสาไฟเพื่อส่องสว่างกลางคืนอีกแต่ถ้าเราเอาเสาไฟฟ้าไว้ สายไฟฟ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องความยุ่งเหยิงไม่มีปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะครับเราก็ยังเอาไว้เกาะไฟกลางคืนได้งบงบประมาณก็ประหยัดครับท่านรัฐมนตรีครับประหยัดไปกิโลเมตรหนึ่งเจ็ดสิบล้านบาท ทีนี้ถ้าเราจะเอาสายไฟฟ้าลงเราเอาลงเฉพาะที่เป็นแลนด์มาร์คครับ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างเช่นพระบรมมหาราชวัง นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นหน้าเป็นตาของประเทศนะครับอย่างเช่นแหล่งที่เป็นย่านธุรกิจอย่างเช่นสีลมแต่ถ้าต่างต่างจังหวัดก็อย่างเช่นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์เชียงใหม่ อนุสาวรีย์ ท้าวย่าโมที่โคราชนะครับอย่างที่นครศรีธรรมราชก็คือ พระบรมธาตุเจดีย์อย่างเงี้ยควรเอาสายไฟฟ้าลงด้วยเพราะจะได้ไปบดบังทัศนียภาพความสวยงามของพระบรมมหาราชวังสถานที่สถานที่ความสวยงาม
ท่านท่านอัครเดชครับ เอ่อท่าน ท่านใช้เวลาเกือบสิบนาทีแล้วนะครับมันจะออกไปทางอภิปรายแล้วขออนุญาตให้เป็นคำถามนะครับ
ครับท่าน ท่านประธานครับ ท่านประธานสักนิดนึงครับคือระเบียบข้อบังคับเนี่ยนะครับกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยไม่ได้ระบุระยะเวลานะครับแต่ว่าผมเนี่ยก็รู้ข้อบังคับดีท่านประธานเดี๋ยวผมกำลังจะถามครับ
ครับ
ท่านประธานกล้องข้อเก้าด้วยนะครับอย่าทำตัวเอียงครับท่านทำตัวให้มันตรงนะครับ วางตัวให้ตรงนะครับแล้วก็ท่านวินิจฉัยอะไรเนี่ยนะครับท่านก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะครับเดี๋ยวผมต่อครับ
ขออนุญาตนะครับท่านครับผมให้โอกาสท่านในการอภิปรายนะครับท่านพูดเรื่องเจ็ดสิบล้านแปดสิบล้านเนี่ยสองสามรอบแล้วมันจะเข้าข่ายวนเวียนแล้วครับแล้วผมคิดว่าเราได้ประเด็นของตัวเนื้อหาแล้วก็เลยอยากจะขอท่านช่วยบริหารเวลาเท่านั้นเองครับไม่ได้มีเจตนาจะไม่ให้ท่านอภิปรายนะครับครับ
ท่านประธานครับขอบคุณท่านประธานครับผมเนี่ยนะครับจริงๆกระทู้เนี่ยนะครับท่านประธาน นะครับกระทู้ทั่วไปเนี่ย นะครับเขาถามกันกระทู้ถามสดเนี่ยผู้ถามสิบห้านาทีเขามีเวลาเวลาในการถาม ผู้ตอบท่านรัฐมนตรีก็ตอบสิบห้านาทีผมเพิ่งจะถามสิบนาทีเองท่านมาเบรกผม ท่านมีอะไรกับผมอะครับท่านประธานครับคือผมอยากจะเรียนถามนะครับ
ขออนุญาตครับ ท่านมีอะไรกับผมไหมเหรอครับ ไม่มีครับ ทีนี้เราคิดว่ากระทู้ถามแต่ละครั้งเนี่ยครับผมให้ท่านอภิปรายได้เกินสิบนาทีเนี่ยเพราะว่าวันนี้มีกระทู้ของท่านคนเดียว ที่เหลือเป็นการเลื่อนกระทู้ นะครับแล้วผมแค่บอกท่านเฉยๆว่าตอนนี้มันเข้าสู่ควรจะต้องเข้าสู่คำถามแล้วครับเพราะเป็นการอภิปรายที่พอสมควรแล้ว นะครับผมไม่มีอะไรกับท่านนะครับ
ครับท่านประธานครับผมเรียนท่านประธานอย่างนี้ครับ
ท่าน
คือ
ท่านเข้าสู่เนื้อหาเลยครับถ้าท่านจะอภิปรายกับผมเนี่ยผมก็แค่ว่ามันเสียเวลาสภานะครับเดี๋ยวจะขอเข้าสู่กระทู้ต่อนะครับ
ท่านประธานครับผมต้องชี้แจงครับเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้เข้าใจข้อบังคับแล้วก็สิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ ท่านประธานครับ ด้วยความเคารพนะครับ ส่วนของ สิทธิ์ของสมาชิกเนี่ยคือเวลาที่ถาม ผมก็ยังบริหารเวลาที่ผมได้สิทธิ์อยู่ นะครับแล้วท่านไปดูข้อบังคับเนี่ย นะครับกระทู้ถาม ทั่วไปเนี่ยไม่ได้ระบุระยะเวลาแต่ผมก็เคารพเวลาของสภาด้วยการใช้ระยะเวลาที่มีอยู่ก็คือประมาณสิบห้านาที ฉะนั้นการอภิปรายของผมเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์ต่อท่านรัฐมนตรีในการให้ข้อมูลของท่านรัฐมนตรีไปบริหารประเทศเพื่อประหยัดงบประมาณเงินภาษีของพี่น้องประชาชนผมถึงบอกว่าเจ็ดสิบล้านกับสิบล้านเนี่ยมันต่างกัน นะครับท่านประธานลองคิดดูว่ามันเซฟเงินภาษีของพี่น้องประชาชนเนี่ยปีหนึ่งได้กี่หมื่นล้าน สิ่งที่ผมอภิปรายเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนและประเทศชาติ ดีกว่าที่เราจะไปอภิปรายเรื่องที่ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาที่ท่านไปวินิจฉัยเนี่ยนะครับแล้วมาเป็นประเด็นทำให้สภามันวุ่นวายเนี่ยนะครับผมว่าอันนั้นมันเสียเวลามากกว่าอีกครับ ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับอยากให้ท่านเนี่ยได้ทำตามข้อบังคับแล้วก็เคารพสิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับ
ครับกระทู้ถามข้อบังคับบอกว่าต้องไม่เป็นลักษณะอภิปรายครับ
ท่านครับ การอภิปรายเนี่ย
ครับ ครับถ้าท่านถ้าท่านไม่ถามกระทู้ผมขออนุญาตนะครับว่าท่านจะไม่ถามก็ได้นะครับ แล้วก็ขออนุญาตว่าเวลาของท่านผมเคารพนะครับ ผมเคารพแต่ท่านตอนนี้ท่านกำลังใช้เวลามากเกินไปกับเรื่องที่ไม่อยู่ในกระทู้ ครับ
ท่านประธานครับผมอยากให้ท่านเนี่ยนะครับท่านเป็นประธานเนี่ย ท่านจะใช้อำนาจอะไรหรือดุลพินิจอะไรหรือวินิจฉัยอะไรเนี่ยขอให้ท่านเนี่ยนะครับอยู่ในข้อบังคับนะครับแล้วก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับได้รักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับผมกำลังอภิปรายประเด็นนี้แล้วประเด็นนี้เนี่ยผมอภิปรายเนี่ยผมเนี่ยถามกระทู้มาตั้งแต่สมัยที่แล้วตั้งแต่สมัยท่านชวนหลีกภัยนะครับเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรผมไม่ใช่ถามกระทู้นี้กระทู้แรกนะครับ ผมถามกระทู้เนี่ยมาเป็นหลายสิบกระทู้แล้วจะเป็นร้อยกระทู้แล้วครับท่านประธานไปไปดูนะครับแล้วผมไม่เคยมีปัญหาอย่างนี้เลยครับเพราะหนึ่งผมรู้ข้อบังคับ สองผมเอาเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยมา
ท่านเข้าเรื่องได้แล้วครับ ไม่งั้นผมอนุญาตให้พูดนะครับและคำวินิจฉัยของประธานเป็นที่สิ้นสุดนะครับ
ถ้าท่านถ้าท่านประธานนะครับใช้คำวินิจฉัยอย่างนี้นะครับ ผมของงี้แล้วกันครับท่านประธาน ผมอยากให้สภานี้บันทึกไว้ครับ ว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ที่นำปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเนี่ยมาอภิปรายแล้วอภิปรายตามข้อบังคับ แล้วก็ได้จะถามท่านรัฐมนตรีเนี่ยนะครับตามระเบียบนะครับแล้วก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกแต่ท่านเนี่ยนะครับบอกว่าจะใช้ดุลพินิจของท่านวินิจฉัยของท่านเนี่ยให้สมาชิกหยุดอภิปรายฉะนั้นผมเรียนท่านประธานนะครับให้สภาแห่งนี้ได้บันทึกไว้ครับว่าผมเนี่ยนะครับมีความตั้งใจมากที่จะถามกระทู้นี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและเป็นประโยชน์กับประเทศชาติถ้าท่านประธานวินิจฉัยอย่างนี้ผมขอไม่ถามกระทู้นี้ต่อแล้วกันครับ
ครับขอบคุณครับ เพื่อนสมาชิกครับผมต้องขออนุญาตนะครับยังไงผมเองก็จำเป็นต้องบริหารเวลาแล้วก็ข้อบังคับให้ชัดเจนนะครับผมไม่มีเจตนาจะเบรกให้แม้ท่านถามนะครับและผมขอนำให้ท่านเนี่ยช่วยอภิปรายแล้วก็นำเข้าสู่คำถามแล้วผมคิดว่าท่านอภิปรายได้ประเด็นครบถ้วนแล้วก็รอคำถามจากท่านอยู่นะครับและผมก็เคารพท่านนะครับสภาบันทึกไว้ได้ครับว่าคำวินิจฉัยของผมแบบนี้นะครับ
ท่านประธานครับท่านประธานไม่จบครับผมเรียนกับท่านประธานอย่างนี้นะครับผมเองเนี่ย
ผมผมจบแล้วครับท่านท่านผมไม่อนุญาตให้พูดแล้วครับ ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ถามไม่ได้ใช้สิทธิ์ถามแล้วครับ ครับ เจ้าหน้าที่ครับท่านอัครเดชทำผิดข้อบังคับนะครับแล้วก็ไม่เคารพคำวินิจฉัย นะครับขออนุญาตนะครับท่าน ผมไม่สามารถให้ท่านอภิปรายตัวผมได้นะครับอันนี้ไม่ใช่อภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ ท่านอัครเดชครับผมจบแล้วนะครับท่าน
ท่านประธานครับผมไม่ได้อภิปรายครับผมขอประท้วงท่านประธานครับตามสิทธิ์ข้อบังคับครับ
ประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านตามข้อเก้าครับ ก็คือท่านเป็นประธานต้องวางตัวให้เป็นกลางนะครับ ท่านอย่าเอาอารมณ์นะครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับมาทำอย่างนี้กับสมาชิกนะครับ มันไม่ถูกต้อง นะครับผมอยากจะเรียนท่านว่าท่านเป็นประธานเนี่ยผมเนี่ยให้ความเคารพแล้วสมาชิกทุกคนให้ความเคารพเพราะตำแหน่งท่านแต่การที่ท่านทำเนี่ยวินิจฉัยอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วก็มาขัดการอภิปรายอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นสิ่งที่ประธานไม่ควรทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สร้างสรรค์อย่างยิ่งนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ท่านประเสริฐพงศ์ประท้วงเหรอครับ
ไม่ประท้วงกันแต่ว่าขออนุญาตหารือท่านประธานนิดเดียวเพราะว่าเราอยู่ในข้อบังคับการประชุมแล้วก็ผมเข้าใจว่า ผู้ตั้งกระทู้อาจจะไม่ได้อ่านข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่การตั้งกระทู้ถามเขียนบอกชัดเจนนะครับว่าไม่มีลักษณะให้ฟุ่มเฟือยวนเวียนซ้ำซากหรือมีลักษณะการอภิปรายซึ่งเมื่อกี้ท่านก็สารภาพแล้วว่าท่านอภิปรายผิดข้อบังคับครับท่านประธาน
ท่าน
ผมมาทบทวนเฉยๆครับ
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวให้ให้พูดทีละท่านนะครับท่านประเสริฐพงศ์จบหรือยังครับ ครับเชิญท่านอัครเดชครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงผู้ที่ประท้วงนะครับ ผมจะเรียนท่านประธานไปยังผู้ประท้วงครับว่า ผมถามครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยท่านได้ฟังเพื่อนสมาชิกจากพรรคก้าวไกลท่านพูดไหมครับว่าอย่างนั้นเนี่ยเรียกถามหรืออภิปรายครับ ท่านก็ถามแล้วก็อภิปรายเนี่ยนะครับมาเป็นสิบ สิบนาทีนะครับแล้วผมถามว่าไอ้อย่างนี้เนี่ยมันเป็นการอภิปรายหรือเป็นถามนะถ้าถามเนี่ยท่านก็ไม่ต้องอภิปรายเลยครับท่านลุกขึ้นมาปุ๊บท่านก็ถามเลยว่าคำถามมีอะไรครับต่อไปนี้นะครับท่านประธานผมขอให้ใช้ข้อบังคับอย่างเงี้ยนะครับให้เหมือนกันนะครับ ถ้างั้นต่อไปนี้ถ้ามีการอภิปรายเนี่ยนะครับก็ต้องมีการประท้วงกันอย่างนี้นะครับผมถามนะครับว่ากระทู้เนี่ยนะครับ สมาชิกมีสิทธิ์ในในเวลาที่กำหนดถ้าอภิปรายเยินเยอะเกินไปประธานมีสิทธิ์ที่จะเบรกครับแต่นี่ยังอยู่ในเวลาที่กำหนดผมถามว่าสิทธิ์ของสมาชิกทำไมท่านไม่เคารพครับ นี่คือเวลาที่สภากำหนดมีการระบุระยะเวลาชัดเจนนะครับท่านประธานต้องบอกผู้ประท้วงเนี่ยนะครับให้เคารพในข้อบังคับด้วยนะครับไม่ใช่เอาข้อบังคับนี้มาอ่านแล้วให้พี่น้องประชาชนมีความสับสนนะครับ
ครับ เรียนท่านสมาชิกอย่างนี้นะครับเนื่องจากกระทู้ถามทั่วไปเนี่ยไม่มีเวลากำหนดนะครับแล้ว แบบแผนที่เราบริหารเวลากันก็คือถ้ากระทู้ทั่วไปเข้าครบเนี่ย หนึ่งกระทู้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาที นะครับเพื่อไม่ให้มันกินเวลาของยติอื่นหรือวาระอื่นนะครับเพราะฉะนั้นผมเข้าใจดีครับก่อนจะถามอะไรต้องมีการอภิปรายเนื้อหาสักครู่หนึ่งแล้วผมเองก็จับตาดูอยู่ว่าการอภิปรายแต่ละครั้งนั้นออกนอกประเด็นหรือว่า ไม่เป็นประโยชน์ต่อคำถามหรือไม่นะครับแต่ผมเรียนท่านอัครเดชว่าผมไม่ได้มีเจตนาจะเบรกท่านจริงๆนะครับแค่ผมเตือนท่านเฉยๆว่าต้องเข้าสู่คำถามได้แล้วเพราะว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็ถ้าเรื่องนี้มีปัญหาในข้อบังคับก็ไปแก้ข้อบังคับกันครับเมื่อคราวที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องของกระทู้ถามว่าทำไมผู้ถามกับผู้ตอบเวลาเท่ากันทั้งที่คำถามสั้นกว่าคำตอบและผู้ตอบตอบไม่ทัน เรื่องพวกนี้เราพยายามทำตามข้อบังคับที่มีอยู่นะครับแต่ถ้าท่านเห็นว่าข้อบังคับมีปัญหาเดี๋ยวเราเสนอการแก้ข้อข้อบังคับกันได้นะครับ ครับขอบพระคุณ
ท่านท่านประธานนิดเดียวครับ
ท่านอัครเดชครับเราอยู่กับเรื่องนี้มานานเกินไปแล้วครับท่าน ครับไม่อนุญาตครับท่าน ประท้วงประเด็นเดิมไม่อนุญาตแล้วครับ
คือท่านประธานท่านประธานครับ ผมอย่างนี้นะครับผมไม่เคยพูดนะครับว่าข้อบังคับมีปัญหานะครับ ผม
ผมพูดเองครับ คือข้อบังคับเนี่ยมันบอกชัดเจนว่าไม่ให้อภิปรายแต่ทีนี้เรามีการโต้เถียงกันว่าแบบไหนเรียกว่าอภิปราย นะครับแล้วก็กระทู้ทั่วไปไม่ได้กำหนดเวลาแต่เราใช้ระเบียบปฏิบัติคือธรรมเนียมปฏิบัติว่าไม่เกินยี่สิบนาทีต่อหนึ่งกระทู้ผมแค่ชี้แจงเท่านี้เองครับท่าน ท่านไม่ได้พูดครับว่าข้อบังคับมีปัญหาครับ